สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว เปลี่ยนจอ vivo y02s นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ แต่ดูรอบๆก่อนนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็แถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแสงหน้าจอกันก่อนนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปเรามาดูทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยทัชสกรีนเป็นยังไง อันนี้เราวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ จุดไหนที่ทัชไม่ได้มันจะไม่มีสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทัชไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสีจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้า คนไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ